สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาร์เก็ตมาย่างมาร์เก็ตวิลเลจ โฮมโปร โลตัส มันอยู่หม่องเดียวกันจ้า นี่เลยทางเข้า ยาวๆๆๆไปนี่ งามบ่งามบ่ ทางเข้าไปหม่องจอดรถจ้า นี่ มีทางขึ้นแบบกว้างขวาง ขึ้นแบบสบายๆ ผู้หญิงขับกะขึ้นได้จ้า กว้างขวางหลายอยู่ดอก หม่องจอดกะได้ มีหลายชั้นพร้อม นี่เลย เข้าไปบัดนี้ อันนี้ย่างจากห้องน้ำจ้า พอดีพากันไปเข้าห้องน้ำ ลืมถ่ายทางเข้า พู้น ทางเข้าอยู่ทางพู้น มาพ้อยาโยอีเลย บ่ทันกินดอก แนวกินจ้า ชั้นนี้เป็นชั้น 2 มีแต่แนวกิน อ้อยต้อยหลายอย่าง นี่ ตกลงพากันมากินอันนี้จ้า ชาบู ชาบู ชาบูชิ ว่าซั่นว่า จักเอื้อยจักน้องอยากกินดอกจ้า นี่น้องสาวคนสวย แนวกินเขาก็หลากหลายเด้อจ้า เบิ่งเอาโลด มีหยังแน่ๆ เจ้าเบิ่งเอาโลด เขาก็มีมาตรการดีเด้อจ้า มีถุงหมอกถุงมือให้ใส่ สิไปตักอาหอกอาหารย่างไปก็ต้องใส่ถุงมือ นี่จ้า นั่งอยู่หม่องนี้บ่ต้องใส่ถุงมือก็ได้จ้า ราคาประมาณนี้เด้อ กินสองคน น้องสาวคนสวยเป็นผู้เลี้ยง ดีดี มื้อนี้อิ่มจังตังอยู่ครบ นี่จ้า มีไอตอกไอติมนำเด้อ แต่ว่าบ่ได้กินแหม ลืมกิน นี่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  ของก็ประมาณนี้แหละจ้า บัดนี้ก็ไปต่อจ้าพี่น้อง นี่มาเบิ่งแนวกินไปฝากคนอยู่เฮือน หลายอย่างอยู่จ้า ใส่คนละครึ่งได้พร้อมเด้อ หลายอย่าง ลูกซอกลูกชิ้น บอกม่วงบอกม่วง ขนมขนม มีแนวช้อปปิ้งอย่างอื่นนำเด้อจ้า อย่างเช่น เสื้อผ้า ถุงเท้า กิ๊บกุ๊บ มีเบิดค่ะ ผู้ใดมักแนวใดก็มาช้อปปิ้งเด้อ แนวสวยแนวงามกะมี ไปต่อไปต่อ ย่างตามคนงามเลยจ้า นี่นี่ มีอีกหลายอย่าง พูนพูน เห็นบ่ เห็นอีหยังบ่ มีเห็นแนวหมู่เจ้าอยากซื้อบ่จ้า พูน ขนมไทย ข่อยมักคัก อยากกินเด้ ย่างต่อย่างต่อก่อน นี่เครื่องไม้สักจ้า งามเนาะ เป็นตาซื้อมาไว้เฮือนคัก ปื๊ด พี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  ก้อนหอกก้อนหินก็มีเด้อ ผู้ใดมักตกแต่งสวน พูน ต้นไม้ที่เป็นสิริมงคลก็หลายจ้า พู้นน่ะพู้นน่ะ นี่ต้นอีหยังนอ เบิ่งเอาจ้าพี่น้อง พูนหลาย โอ้ ข่อยก็มักเด้อ ต้นไม้นี่ เว้าแล้วก็ได้ ซื้อไปไว้เฮือนก่อนนะ นี่นี่นี่ มักหลาย ตุ๊กตาน้องหมาแม่จ้า โอ้ น่าฮักอีหลีเด้อ พู้นน่ะพู้นน่ะ ผู้ใดมักแนวใดก็มาซื้อเอาเด้อจ้า ตัวน้อยตัวใหญ่มีเบิด น้องหมาพู้นน่ะพู้นน่ะ เห็นบ่ น่าฮักเนาะ น่าฮักเป็นตาหน่าย ไปเบิ่งต่อ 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 พู้น มีแนวใดที่หมู่เจ้าอยากได้บ่จ้า นี่ผู้ใดมักเลี้ยงปอกเลี้ยงปลาก็มีเด้อ มีปงมีป้ายจ้า โอ้ ต้นไม้ต้นนี้คืองามแท้ว่า เป็นตาซื้อแท้นอ ซื้อไปไว้ในเฮือนแหม งามเนาะ นี่เห็นบ่ ปลาสวยงาม มีอาหารปลาสวยงามนำเด้อจ้า ปลาหางนกยูง มีอาหารปลานำ ปื๊ด มีให้เลือกหลากหลาย แต่ว่าข้อยเป็นคนบ่มักเลี้ยงปลาจ้า นี่จ้า มีเม็ดพงเม็ดผัก หิน อิหยังนี่ หลายสิ่งอย่าง โอ้ มีครบเบิดเลย หินจ้ะหิน ขี้ดอกขี้ดิน กาบบักพร้าว มีเบิด ถุงละ 25 บาทพี่น้อง ต้นไม้มงคลก็หลาย ป๊าด เบิ่งไปเบิ่งมากะสิวินหัวแหน่เด้อจ้า ย่างแบบว่ามันตกหลุมน่ะจ้า มีขาตั้งกระทอกระถาง กระถางยาง กระถางบ่ยางก็มีจ้า มีเบิดซุสิ่งซุอย่าง พู้นน่ะ พู้นน่ะ โอ้ งามงาม นี่นี่นี่ มักต้นนี้ มักต้นอันนี้ ซี้แล้วซี้อีก เอาบ่นอ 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 อย่าไปจับของเขา โอ้ ไปต่อ ไปต่อ เพีย กระถางมีหลากหลายไซส์หลายขนาด ตุ๊กตุนตุ๊กตา มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ผู้ใดอยากอยู่ว่างๆ อยากจะตกแต่งบ้านเฮือนซานบ้านซองพู้นน่ะ อู้ ตุ๊กตาคือน่าฮักแท้ว่า เป็นตาซื้อไปวางโคโลคิเลไว้หน้าเฮือนแท้นอ ฝั่งนี้ก็ทางเข้าโลตัสเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่เข้าดอกโลตัส หันหลังกลับ เบิ่งจ้า เบิ่งบรรยากาศ เบิ่งบ่องย่าง ไปย่างต่อ นี่นี่นี่ มักมัก มีเบิดซุอย่างซุแนว ย่างเล่นซื่อๆ บ่ได้ซื้อหยังกะซ่าง มื้อนี้อิ่มจังตังอยู่ครบแล้วจ้า อาหารหมอกอาหารแมวนำหมู่นี้ก็มีเด้อจ้า เพีย มีเบิด มีเบิด นี่ อ่ะ ไปต่อข้างเทิง ย่างขึ้นบันไดเลื่อนจ้าพี่น้อง สิเมือแล้วจ้า ขึ้นมาชั้น 2 สิกลับชั้นเก่า มาชั้นใดก็สิกลับชั้นเก่าจ้าพี่น้อง ฝั่งทางซ้ายมือเฮาเป็นอันนั้นนะจ้า อิหยังเขาเอิ้นฟูดฟูดนั่นแหม นี่มี MK นำ ชั้น 2 นี่เป็นชั้นของอาหารนะจ้า ชั้น 3 สิมีธนาคารกับเสริมความงามนะจ้า มาร์เก็ตวิลเลจ ไปละไปละ บัดทีนี้สิเมือละเด้อ บัดนี้ ย่างกายไปเรื่อยๆ ย่างตามคนงามไปเรื่อยๆ จ้ะพี่น้อง ตามไปตามไป ไปแล้ว ฮอดทางออกแล้วพี่น้อง Thank you for shopping เพิ่นว่า บ๊ายบายพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อ